ผมชื่อเด็กชายวรัท หุ่นศิลป์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนก้องพัฒนาศึกษา ในปี 2565 ผมได้เข้าสอบในสนามสอบต่างๆ หลายสนาม ที่ 1 การสอบทีเด็ด ผมสอบของวิชา คือคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ผลสอบคณิตศาสตร์ได้เหรียญทองอันดับหนึ่งของประเทศ ได้คะแนนเต็ม 150 วิทยาศาสตร์ได้เหรียญทองแดง ได้รับเหรียญและประกาศเกียรติคุณ สนามที่ 2 สอบคัดเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนเอกชนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าแข่งขันในระดับชาติ ผมได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับชาติ และได้เหรียญทองกลับมา สนามที่ 3 สอบคัดเลือกเป็นตัวแทนเขตพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์เขต 2 แข่งขันระดับชาติที่จังหวัดกาญจนบุรี ผมได้เหรียญทองได้ 93 คะแนน สนามสอบที่ 4 บ้านล่างจีเนียสที่อำเภอบางสะพาน ผมได้ที่ 1 คะแนนรวมทุกวิชา ได้ที่ 1 คณิตศาสตร์ ได้ที่ 1 วิทยาศาสตร์ ได้ที่ 3 ภาษาไทยและอังกฤษ
เหมือนแบบความคิดเยอะนะครับ และช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะเป็นวิชาที่มันก็
อยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียน แล้วจะประสบผลสำเร็จ เพื่ออนาคตของตัวเองของครอบครัวและของโรงเรียนต่อไป ขอบคุณครับ